วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องครับ ก็เอามุ้งลงนะครับเพื่อ ให้ความอบอุ่นในคอกวัวของเรานะครับ รวมทั้งถ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบนี้ แมลงต่างๆแมลงวันบ้างเหลือบไรบ้างก็จะชอบมานะครับ เราก็เอาลงไว้เพื่อป้องกันเหลือบไรป้องกันแมลงวัน ส่วนวัวของเราก็มีหญ้ากินครับสวิตจัมโบ้ ที่ผมนำเสนอ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้ท่านทั้งหลายได้ นำไปพัฒนาปรับปรุง พัฒนาการ ปลูกหญ้าพัฒนาอาหารนะครับ ให้วัวของเราได้กินนะครับ ที่แก่นทองฟาร์มก็มีหญ้าธรรมชาตินะหญ้าขนหญ้ามอริชัสนะครับ นี่จูดี้ครับพี่น้องครับจูดี้ครับ ลำอาหารหมดหัวอาหารคนหมดแล้วครับกินหมดกินดีกินเก่งครับ อันนี้พวกเด็กๆครับ เด็กๆครับตัวนี้ ครับ มีน้ำว้ามีแซนดี้นะครับ เจ้าซูโม่ เดินเลาะแล้วครับชอบเล่น ตามสไตล์ของเขาครับเด็กๆครับ นี่สภาพบรรยากาศวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ